สวัสดีครับผม วันนี้เสนอเมนู ผัดซีอิ้ว มั้ง <laughs> ผัดซีอิ้วเส้นหมี่ ใส่พริกลงไป มั่วซั่วครับผม ใส่ไข่ลงไปด้วยครับผม ใส่กระทะไฟฟ้าครับไฟก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่ทันใจครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ของเราลงไป ใส่ซีอิ๊วดำหน่อยเสริมสีสัน ยอด ใส่ ไม่มีคะน้าครับผม ใส่กระหล่ำแทนแล้วกัน กระหล่ำเหลือๆครับ โอเค ผัดให้สุกครับผม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม อะไรมาขายเนาะ ไฟไม่ค่อยแรงเลยครับ ปรุงรสด้วย น้ำตาล ซอสหอยนางรมนะครับผม ชัด พอ แล้วก็ผงนัวนะครับผม ผมเติมพริกป่นลงไปหน่อย ซีอิ๊วขาวด้วยครับผม เรียบร้อยคนให้เข้ากันครับผม ปล่อยให้ติดกระทะได้ไงเนี่ย โอ้โห โอเค ว้าวโอเคครับผม ผักสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะครับผมตักใส่จานรับประทานได้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดซีอิ้วเส้นหมี่ มั่วซั่วไปครับผม พร้อมรับประทานครับผม